แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มีข่าวดีสินเชื่อจากธกส มาอัปเดตให้กับพี่น้องทุกคนได้รับทราบนะคะ กู้เงินด่วน ห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาท สินเชื่อธกส เงินช่วยเหลือเกษตรกรมีอะไรบ้าง ธกสพร้อมช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรลูกค้าผู้ประสบภัยธรรมชาติหรือภัยพิบัติ ในเขตประกาศพื้นที่ประสบภัยของผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ด้วยสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิต และสินเชื่อเพื่อค่าใช้จ่ายฉุกเฉินสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายหรือนำไปลงทุนเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมต่อไปนะคะ สินเชื่อธกสมีอะไรบ้างให้เราได้เลือกใช้ให้เหมาะสมกับตัวเรานะคะ โครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน วงเงินกู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ปลอดเงินต้นและดอกเบี้ย หก งวดแรก เดือนที่ เจ็ด เป็นต้นไปนะคะ เป็นไปตาม เอ็ม อาร์ อาร์ กำหนดให้ชำระหนี้คืนเสร็จสิ้นภายใน สาม ปี โครงการสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อเป็นการลงทุนนะคะ วงเงินกู้รายละไม่เกิน ห้าแสน บาท อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ สอง ปัจจุบัน เอ็ม อาร์ อาร์ จะเท่ากับร้อยละ หกจุดห้าศูนย์ นะคะ กำหนดชำระคืนไม่เกิน สิบห้า ปี สินเชื่อธกสหลายๆคนหลายๆท่านยังกังขาอยู่ว่าอนุมัตินานไหม การพิจารณาอนุมัติสินเชื่อนะคะ จะพิจารณาจากหลายปัจจัยด้วยกัน เช่น วัตถุประสงค์ในการขอกู้ ความเป็นไปได้ของโครงการ ความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพนั้นๆ หลักประกัน ความสามารถในการชำระคืนและปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมเป็นต้นนะคะ สนใจสินเชื่อสมัครได้ที่ธกส สาขาใกล้บ้านนะคะ หรือโทร call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ติดต่อขอรับความช่วยเหลือเพิ่มเติมในที่ธกสทุกสาขาใกล้บ้านท่านนะคะ อัปเดตข่าวดีสินเชื่อจากธกสนะคะ ให้กู้เงินด่วน ห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาทต่อราย สินเชื่อธกสเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไทย